สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องชาวเรียวพี่น้อง ทาง YouTube นำครับ ตะเกียวกะ เมื่อนี้กะภารกิจ แง่หู้ แง่หู้ฟื้มครับนี่ สิตำศาสตร์ครับเดี๋ยวนี้กำลังอยู่ในโหมดการตำศาสตร์ เข้ามา โหมดเครื่องบินนี่มันก็ ปิดเนาะสัญญาณโหมดตำศาสตร์กับตำศาสตร์อย่างเดียวนะพี่น้องอาจสิมืดแน่นอนครับพี่น้อง เพราะว่าตะเกียบมืดเฮ็ดตั้งแต่ ตั้งแต่หก แต่หกโมงเช้านะมันเลยมืดอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ยังมืดยังครึ้มอยู่ ตะเกียบเห็นหุ่งอยู่ใส่แว่นตาพี่น้องสี่ตา อันละสาวข่อยก็อันนี้เด้อ ข่อยบ่ได้ใส่ใจเจ้าผู้อย่างเด้ อันอันแง่ฮู้อันนี้เอื้อยเจ้าเฮ็ดบ่เป็นเด้ข่อยได้เฮ็ด <laughs> ข่อยบ่ได้ ใส่แรงงานคนสวยคือจะว่าเด้อนะสาว